ตำแครอทจ้ะพี่น้อง <coughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมากินกันเนาะจ้ะ ปลากระป๋องสวีเดนจ้ะ Makrill ลีน่าชอบ แม่ต่ายก็ชอบคือกันพี่น้อง เนี่ย ปลากระป๋อง อาหารของเด็กๆค่ะ มี falukorv แล้วก็มี köttbullar เนาะจ้ะ
สวัสดี
เดี๋ยวคอยแม่วินก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi ska äta fries och falukorv.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Och Nina?
Jag får inte prata.
Du får prata. Varsågod. Och Nina sa jag.
Fisk och fries och pert och falukorv och bullar.
Mm. Och Menvin, vad är det för dricka här då?
Julmust.
Mm, det är bra. Och här har vi lite lax också.
Lax.
Vi börjar med att จุดเทียนก่อน
Får jag pussa dig?
ลีนาว่าขอจูบแม่ได้บ่ขอจูบแม่ได้ไหม Vänta lite, Lina.
Ja.
Lilla gubben ska vara med här. Lilla gubben. เอาน้ำไปทางลีนา แม่ต่ายจะดื่มน้ำให้ลูกกินเยอะเมื่อเช้า Så. Tack. Tack.
Du har förut här, mamma.
Varsågod med. Och du då? Ja.
Jag har fått i örat. Kan jag få fries här? Kan pressa.
Lite fry?
Ja.
Mm. Kan ha mer om du vill.
Ja.
Du har ketchup till den, Lina.
Nej.
Fries.
Nej, det är klart.
Ja. Och du vill ha?
Falukorv.
Falukorv.
Och jag vill ha bara fisk.
Köttbullar?
Ja.
Mm. Det finns mer, du kan ta mer sen.
Ja. Nu ska jag äta.
Jag kan hjälpa dig skära.
Ja, yay.
Bara korven.
Ja.
Delar den. Ja, varsågod. Och Lina vill ha
Fisk och den här.
ลีน่าตักปลากระป๋องแล้วจ้ะปลากระป๋องแล้วจ้ะวันนี้ลีน่าแต่งงานนั้นหน้าเองเด้อจ้ะเด้อพี่น้องค่ะลีน่าจะมีเมคอัพของลีน่าเองเพราะว่าจะบ่ใส่ผสมกันเนาะจ้ะโอเค Nu ska vi se. ข้าวเหนียวว่าอยู่ลืมหยังเออเลอะแล้วแม่วิน Kan du hämta mamma ข้าวเหนียวได้
Ja.
อืม โอ้ tack snälla ขอบคุณครับ Lina vill ha lite ข้าวเหนียว
Mm, ja.
อืม Men vill lite ข้าวเหนียว
Ja, pyttelite.
Pyttelite, lite pyttelite. Så, du kan göra små rundor själv, eller?
Ja.
Så här, små bollar. Äta med köttbullar och doppa med det, med såsen där.
Om vet du jag kan göra?
Vad kan du göra?
Sån.
โอ้ยนี่น่าจะทำร้านซูชิเหรอลูก นี่สมไพแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
Sushi igen.
โทษนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีปีใหม่
Vad säger då, Mami?
หืม
Vad säger då och rapar?
Tack, tack så mycket.
Ursäkta.
Ursäkta.
Mamma, en sushi. Nu ska jag ha mer sushi.
Mamma.
Ja.
Hon vill ha mer sushi.
Mm.
Oh no. Jag tappat den.
กินนำกันจ้ะพี่น้อง
Jag älskar dig.
Jag älskar dig också. ไปซูชิเอาลูก อันนี้ปลาลักรมควันเย็นเด้อพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เด้ซูชิแม่นี่นะ ได้มาซูชิ Äter du mer fisk?
Jag vill bara göra sushi.
ลูกชิ้นฝรั่ง Köttbullar.
Visa mamma.
ลีน่าปั้นเองข้าวเหนียวใส่พรมไฟรเฮ็ดเป็นซูชิว่าซั่นแล้วก็มีปลากระป๋องขางเนาะจะจินตนาการไปเองพี่น้องทำเองสร้างสรรค์เองทั้งอ้ายและน้องพี่น้อง Smakar bra.
Ja.
เอาอย่างนอกเปียกๆ <laughs> ยืดมาถึงวังเขา เลื่อนไปฮอดพุ่น
Varför du gör så?
Jag når inte. ต้องกินข้าวกินน้ำจังสิมีเหือมีแฮง วันแรกแห่งปี 2024 เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเขาก็เท่าไหร่ก็ 2567 แม่นเนาะ 2567 อืม เนาะ แม่วินอยากกินปิกนิกอยู่ห้องรับแขกว่าซั่นโอ้ยจังได๋ดอกเนาะลูก
Det är
อืม
en pommes fries pinne.
Kan vi få mer pommes frites där?
Ja.
มาเมียข้าวเหนียวนี่นะ
Nej.
มา Du vill ha mer pommes frites?
Ja.
Nej. โอเค โอเค เด็กๆบอกว่าเด็กๆจะเก็บตังค์ซื้อของ ซื้อของที่เขาต้องการเองว่าซั่น หลายเก่งแท้ แม่ต่ายก็ถือว่าโชคดี <coughs> โชคดีเข้ามาล่ะพี่น้องเพราะว่าทุกข์สุขก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะวันแดงจั่งซี้นะก็ได้อยู่นำลูกสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตเราทำมุ่งหน้าสู่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ให้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องสุผู้สุคนแหละทั่วโลกสู้กันไปสู้ชีวิตไปบ่ใช้ชีวิตจนเพลินเกินไปเอาพอประมาณปานกลาง
Mamma, den här så hårdare.
อิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้คงสิบ่ได้ซดคนตำแครอทดอกแสบคอแต่อยากมากินเผ็ดจักหน่อย Vill du ha mer julmust?
Mm, ja. Och mera.
Mera?
Mat.
Ja, mera mat. Detน่าจะกินอีก
Tack för hjälpen.
Varsågod. Mera mat, fisk eller? Eller ข้าวเหนียว
Inte fisk. Mm, fry.
Fry. อ่ะพี่น้องบอกว่าใส่หิวดีล่ะ Ketchup med den.
Mm, nej.
Kan doppa med ketchup fry.
Okej.
Det är lättare, det blir
Jag gör färdigt.
มันจะทำเองก็โชคดีสวัสดีปีใหม่แล้วจ้ะพี่น้องขอให้พี่น้องสุผู้สุคนร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเนาะจ้ะเนาะสุขภาพแข็งแรงจ้ะพี่น้องโอ้ยอิ่มทั้งอิ่มทั้งเจ็บคอเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้องส่วนท่านผู้ชม
God fortsättning.
God fortsättning.
Mamma, jag kan inte. Nej.
Så god fortsättning ก็แปลว่าขอให้ดีตลอดไปเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม แม่อิ่มแล้วลูกป๊าด ช้อนไทย ลูกมักใส่ช้อนไทย <coughs> พากันกินยาพักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็หยอดยาใส่หูให้ลีน่าอยู่ แม่ต่ายไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
Bye bye.
Hej då ค่ะ
God jul.
God fortsättning. Happy New Year จ้ะ
Happy New Year.
บ๊ายบาย